สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า ตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าให้หยังฟังว่า ทำไมทุกคน ฟังดีๆ นะครับเด้อ ทำไมทุกคนถึงจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำไมทุกคนถึงบอกว่าคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่คือหาคิวยากแท้ พี่น้องลองคิดเบิ่งดีๆ นะครับ ผมสิค่อยๆ เว้าพี่น้องฟังว่าเหตุและผล ประเด็นแรกเลย สำคัญที่สุดเลย หนึ่งคือมีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คนคนนี้ทำให้กระแสและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้คิวเต็มและคิวยาว เพราะอีหยังกันนี่แหละ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งไปยืนที่ไหน เจ้าภาพหรือนายทุนทุกท่านที่จ้างไปเล่น สบายใจ อย่างน้อยก็คือคืนทุนเป็นอย่างต่ำแม่นบ่ครับพี่น้อง ถามว่ามีสนามไหนบ้างที่ทำให้นายทุนปวดหัว คันบ่ฝนตกอีหลีอีหลอนะครับพี่น้อง นั่นคือเหตุผลที่นายทุนหรือหลาย ๆ ท่านเจ้าภาพที่เขาจ้างไปแล้วสบายใจ นายทุนจ้างแล้วเห็นผลงานก็อยากจ้างต่อ แม่เจ้าภาพ FC หล้าน้อยหลายครับพี่น้องหลาย ก็อยากจ้างหล้าน้อยคือกันบัดนี้ นายทุนกับ FC แย่งคิวกันแล้วทีเนี้ย แย่งคิวแล้วครับพี่น้อง เป็นหยังคือแย่งคิว มีปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัย เพราะว่าหนึ่งนายทุนได้ไปแล้วสบายใจ ทำเงินได้ อยู่ได้ ก็อยากได้คิว ผมเชื่อเลยว่าปีหน้าคิวนี่ป๊าดปังปัง FC บัดนี้ FC ปังมากก็อยากได้คือกัน อยากเบิ่งหล้าน้อยนี่ละ นี่คือความสุข FC ของ FC หลายท่านมองว่าถ้าได้หล้าน้อยมา จะมีความสุขที่สุดอะ หลาย ๆ ท่านจ้างสาวน้อยมา จ้างหล้าน้อยมา เป็นการเสริมสร้างบารมีไปในตัวอีกนะครับพี่น้อง ประเด็นต่อมาครับ จากเหตุการณ์เมื่อคืนผมสิเว้าให้ฟังว่า นี่แหละครับพี่น้อง ที่ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวหลาย เพราะว่าเจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ว่าง่ายเขาเอิ้นซุปเปอร์โบนัส เป็นหยังคือว่าซุปเปอร์โบนัส ก็นี่ไง คือจั่งเหตุการณ์เมื่อคืน เวียงนฤมลมาจั่งซี้ ก็เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีไลฟ์สดกลุ่มปิดเสมอ เวลาจ้าง บอสบ่ได้บอกเด้ว่าจ้างแล้วสิมีศิลปินท่านนั้นท่านนี้ไปเล่นอยู่ไสอยู่ไส ทุกคิวทุกงานบอสมีสิทธิ์ที่จะหยิบไปลงว่าจะไปเล่นสนามไหน แล้วก็ไลฟ์สดครับพี่น้อง เจ้าภาพมีสิทธิ์ได้ซุปเปอร์โบนัส เอา จ้างสาวน้อยมีสิทธิ์ได้ศิลปินที่แต่ละค่ายแต่ละวงที่จะมาเสริมทัพโดยไม่รู้ตัว แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือเว้าอีหลีเด้ คือจั่งเมื่อคืนทางร้อยเอ็ดเอา มีไผฮู้บ่ว่าเวียงนฤมลสิมา แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ไง เจ้าภาพยังงง เอ้า ได้มาเฉยเลย นี่ไง อยู่ซื่อได้สาวน้อย ได้เวียงมาอีกจั่งซี้นะ หลายๆ งาน ได้ศิลปินที่แบบจ้างแค่สาวน้อย แต่ได้ศิลปินรับเชิญมาพร้อม นี่ไงผมถึงบอกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไมถึงคิวเยอะ คิวยาว เพราะว่าเหมือนลุ้น เหมือนลุ้นพิเศษเลยครับพี่น้อง ลุ้นพิเศษว่าท่านสิได้โบนัสแบบใดอะไรยังไง เพราะว่าถ้ามีไลฟ์สดตรงกับช่วงที่ตัวเองจ้างไว้ โอ้ย เจ้าภาพยิ้มแล้วครับพี่น้อง เพราะไม่รู้ว่าศิลปินจะไปลงตรงไหน ลงวันไหน ถ้าถืกลงของเจ้าของก็ว้ายปังครับ สุดยอดบ่ครับ นี่คือความสุดยอดครับ วงสาวน้อยถึงได้คิวยาว แม่นบ่ครับพี่น้อง เชื่อเลยว่าปีหน้า ป๊าด การแย่งคิวหรือการซื้อคิวนี่มีอยู่แล้ว การซื้อคิว แต่แค่เขาไม่พูดเฉยๆ ซื้อคิวต่อจากกันเนี่ย ผมว่าบ่ธรรมดา ถ้าช่วงปิดวงหล้าน้อยไปฮ้อง หรือไปทำเพลงที่เป็นกระแสปังมากๆ ป๊าด ว่ามันถืกเลขแล้วครับ ผู้จ้างไว้ แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าคุณหล้าน้อยปล่อยเพลงมาแล้วปังแล้วดังอ่ะ ฮิตติดชาร์ตเงี้ย จ้างสาวน้อย 300,000 กว่า แต่ได้ศิลปินที่กำลังร้อนมาก คิวมาก ไปอีก พี่น้องก็คิดเอาติล่ะว่าสิปังสิดังขนาดไหน ลองวิเคราะห์เบิ่ง นี่คือความสุดยอดครับพี่น้อง เชื่อเลยว่าบอสน่าจะมองหาเพลงที่สุดยอดให้หล้าน้อยอยู่ อาจจะมุมมองว่าตลาดจะเดินไปยังไง ไม่ให้เหงา ตลาดจะทำยังไงให้ครึกครื้น แม่นบ่ครับพี่น้อง จะดันเพลงแนวใด เพราะว่าหลายๆ ท่านก็รู้อยู่แล้ว บอสก็พูดเองว่าอนาคตหล้าน้อยจะไปเป็นศิลปินเดี่ยว การทำเพลง การทำอะไรหลายๆ อย่าง เพิ่นต้องมีแนวทางของเพิ่นอยู่แล้วว่า เพิ่นสิจัดแจงเพลงสไตล์ใดเข้ามา ผมเชื่อเลยว่าปีหน้ามีโชว์ที่สุดยอดอยู่แล้ว อลังการงานสร้างแน่นอน ผมว่า เพราะว่าหลายๆ สิ่ง ช่วงปิดวงนี่แหละ จะมีออดิชั่นศิลปินเข้ามาใหม่ ผมถามหน่อยว่าศิลปินท่านไหนบ้าง ไม่อยากมาออดิชั่นกับวงสาวน้อย ศิลปินท่านไหนบ้าง ไม่อยากมาร่วมวงสาวน้อย มาร่วมแล้วงานมีทุกวันเมีย แม่นบ่ครับพี่น้อง นั่นก็คือค่าจ้างเกิดขึ้นทุกวัน ขอให้คุณมีสิทธิ์ได้ร่วมวงอ่ะ คุณมีค่าจ้างทุกวัน ได้เงินค่าจ้างทุกวัน 100% สอง ถ้าคุณทำดีประพฤติดี หรือทำถูกใจ FC คุณได้มาลัยไปอีก ป๊าด ซุปเปอร์โบนัสบ่ครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่า ศิลปินเขามองอยู่ ถ้าลองบอสบอกว่าเปิดรับออดิชั่น ผมเชื่อเลยว่าศิลปินหลายๆ ท่านต้องเข้ามา ถ้าศิลปินดัง สมมุติศิลปินดังเข้ามาเสริมทัพล่ะ ป๊าด เสริมทัพแล้วบัดนี้คนจ้างไว้ เอ้า ปี 68 นี่ ว่ามันถืกเลขแล้ว แล้วสมมุติว่าหนังปังอีกล่ะบัดนี้ หนังบอสโจปัง ดัง คนฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมดประเทศ ท่านที่จ้างวงปี 68 ไว้นั่น คุณนี่ โอ้ย ถูกเลขคักๆ โดยเฉพาะนายทุนจ้างไปอ้อมสังกะสีนั่น ผมสิบอกให้ฟังว่าเจ้านี่ถืกเลขสุดๆ อีหลี ถ้าหนังดังคนรู้จักทั่วประเทศ การประชาสัมพันธ์วงสาวน้อย ป๊าด อลังการงานสร้าง เทิงหนังเทิงหยังหลายๆ อย่างเข้ามา ผมเชื่อเลยว่าป๊าด เจ้าภาพทุกท่านเนี่ย สุดๆ ดีใจ นี่แหละผมถึงบอกว่าความปัง ทำไมคิวต้องยาว แม้กระทั่งการไลฟ์สดเกิดขึ้นแต่ละครั้ง คุณได้ศิลปินระดับค่ายใหญ่ๆ มาเล่นนี่ก็สุดยอดแล้วเด้ครับพี่น้อง โดยที่เราไม่ต้องจ้างเพิ่ม แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด หมอลำใจเกินร้อยสิ ถ้าคุณจ้างเจ๊แอนขึ้นมาเนี่ย คุณต้องเพิ่มเงินนะ แม้กระทั่งปฐมเนี่ย คุณจ้างบิวขึ้นมา คุณต้องเพิ่มเงินนะ นี่คือมาเวียงนฤมลมาเนี่ย เจ้าได้จ้างบ่ บ่ไง ผมถึงบอกอนาคตนี่คิวนี่มันแย่งกันสุดๆ ถ้าเจ้าภาพมีความวิเคราะห์การตลาดเยี่ยมๆ นิดหนึ่ง ผมเชื่อเลยว่าเจ้าซื้อคิวไว้ เจ้ามีสิทธิ์ได้แจ็คพอตเข้าไปในคิวงานเจ้าแน่นอนครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าการทำงานตรงนี้เขามีคืนกำไรคืนทุนให้กับเจ้าภาพอยู่แล้ว ลุ้นกันครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดสำหรับหล้าน้อย บ่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว FC ให้การต้อนรับเห็นได้ชัดเจนเลย การทัวร์เมื่อกี้สุดๆ เจ้าภาพหรือนายทุนที่จ้างไปได้คืนกำไรเพราะหล้าน้อย ได้กินอิ่มนอนหลับยิ้มปากกว้างๆ ก็ย้อนหล้าน้อยนี่แหละ ทำให้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ธรรมดา ติดตามไว้ ความรักความเมตตาสิ่งหลายๆ อย่างที่หล้าน้อยทำไว้ FC มีแต่จะเพิ่มขึ้น มีแต่จะปังขึ้น เพราะความดีของเจ้านางน้อยนี่แหละ สุดยอด นางฟ้าเดินดิน พิสูจน์ให้เห็นแล้ว นี่คือความสุดยอดครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ทุกท่านปังๆ รวยๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ